เซเปดา กาเบลล่า วันที่ 6 กรกฎาคมนี้ โดยล่าสุดนั้นวิลเลี่ยม เซเปดา นักชกชาวเม็กซิกันไร้พ่ายในรุ่นไลท์เวท เขามีคิวขึ้นชกเป็นคู่เอกในรายการ Golden Boy Promotion กับทางโจอาวานี กาเบลล่า ในวันที่ 6 กรกฎาคมนี้ที่โตโยต้าอารีนาในออนแทรีโอ แคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา ถ่ายทอดสดทางช่องเดอะโซนสำหรับวิลเลี่ยม เซเปดาเขาเป็นนักชกในวัย 27 ปี ชาวเม็กซิกัน สถิติการชกของเขาชนะ 30 ครั้ง ชนะน็อก 26 ครั้ง เขายังไม่เคยแพ้ใคร ตอนแรกเขามีเป้าหมายที่จะท้าชิงแชมป์ WBC ในรุ่นไลท์เวทกับทางซาเคอร์สตีเวนสัน แต่ทางสตีเวนสัน เขากลับมีคิวชกกับทางฮารุตลุนยาน ในวันที่ 6 กรกฎาคมนี้แล้วทำให้เซเปดาต้องแสดงผลงานในไฟต์นี้ให้ดี เพื่อทำให้เขามีชื่อเป็นผู้ท้าชิงแชมป์โลกต่อไป ส่วนทางโจวานี กาเบลล่า เขาเป็นนักชกในวัย 29 ปีชาวอเมริกัน สถิติการชกของเขาชนะ 22 ครั้ง ชนะน็อก 7 ครั้ง เขาแพ้ 1 ครั้ง ให้กับทางไอแซค พิทบูครูซ เมื่อเดือนกรกฎาคม ปี 2023 นั่นเอง